สวัสดีครับท่านผู้ชมครับชูชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 1 คู่คืนวันจันทร์นะครับ ระหว่างการท่าเรือ FC เล่นที่แพสเตเดียมต้อนรับการเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุรเดช มั่นวิมลและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
สวัสดีครับ
เกมเริ่มเป็นผู้มาเยือนบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ โนบุรุไหล อัสนาวี ข้างหน้ามีใครทำทางครับสั้นๆให้โนบุรุเติมขึ้นมา ฐานโนบุรุ มองทางซ้ายแล้วเห็นแล้วเปิดไม่ได้ย้อนมาให้อัสนาวี ตั้งลำแล้วครับเปิดฉลับบล็อกแล้วเปลี่ยนทางที่ของทางฝั่ง การท่าเรือโดยปฐมพลก็ไม่ได้ครับว่า
ถือว่ามีสัญญาณ อะไรหรือเปล่านะครับเป็นล้ำหน้าครับธงขึ้นมา เปิดของอาร์สนาวีที่ฉลับมานะครับ เหมือนจะยืนเหลื่อมอยู่นิดๆครับปฐมพล จังหวะตัดสินใจจะแตะหลบ
เลือกมาเสาแรก โฉบมาคงได้ของทางโนบุรุแต่ว่ากดไม่ลงแล้วครับ
จังหวะยากไปนิดนึงครับ
ปูโตสวางมาบอดินโฉบมาแล้วงัดลูกนี้โล่งๆโล่งๆแล้วเข้าครับถ้าไม่ล้ำหน้าก็ 1-0 ที่ การท่าเรือขึ้นนำแล้วครับ
ได้ออกสเต็ปแล้วครับ การออกสตาร์ทของบดินทร์ตรงนี้ไม่มีธงนะครับ โหตามไม่ทันเลยครับเกมรับของ ฝั่ง เชียงรายครับเนี่ยครับ แล้วพออภิรักษ์ออกมาไกลเนี่ยโดน กระดกบอลสวนตัวเข้าไปเลยครับโอ้เสียง่ายเหลือเกินครับ ประตูนี้ของเชียงราย
เลือกสายใหม่เบาที่บดินน้ำหนัก ได้นะครับ บดินตรงนี้เจอกับสันติภาพ ตีวงหาตัวเติม ตักมาเสาแรกเปลี่ยนทางแล้วจอของทางดุมบูย่าโอ้โหโมต้าเปลี่ยนทางก่อนนะครับเหมือนจะไม่เข้าแต่ดุมบูย่ามารอตรงนี้ถ้าไม่รับหน้าก็จะ 2-0 แล้วครับ
<laughs> ทีนี้ครับ บดินทร์เปิดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวต้องดูลายเหมือนกันนะครับ
แต่ประสบการณ์ตรงนั้นทำให้เขาเป็นคนที่รอได้นะครับรอที่จะไม่แย่งกับโมต้าเท่าไหร่ มาตรงนี้ได้ซัดของสิงห์เชียงรายบ้าง ไม่มีอะไรครับพลวุฒิขวาได้ อิวลี่ ทำท่าเหมือนจะซัด ฉลับกำแพงครับบอล ไม่ฉลับด้วยไม่ฉลับเชิดไปเองด้วยครับ
โอ้โห ออกไปไกลมากเลย
ด่านแรกไหลมาชิงกับทางโมต้าโมต้ารอ หักข้อมาให้โชคของธมนเกี่ยวส้นลูกนี้อภิรักษ์ยังทันครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับ
ในกรอบตรงนั้นมีดูบูย่าอยู่นะครับ โอ้แต่ว่าอภิรักษ์ยังเร็วครับ เล่นกับลายเช็คล้ำหน้าของเชียงรายนี่ทะลุอยู่ตลอดเลยนะครับ
เล่นสั้นครับบดินทร์เล่นสั้นไปแล้วดูว่าจังหวะนี้ได้ปั่นเสาสองมันโค้งไม่พอวรชิตว่าเกิดเลยแค่ 2-0 อยู่
แล้วผู้เล่นเชียงรายยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับนี่ครับในยังหันหลังกันอยู่เลยครับโอ้โหดีว่า ปั่นด้วยขวาตรงนี้ของวรชิตมันหลุดกรอบออกไปครับ
ไม่ทันแล้วครับ บีบเร็วกว่าเดิมหรือไม่นะครับในครึ่งแรกเนี่ย ปล่อยให้การท่าเรือเล่นบอลง่ายตรงนี้มาอีกแล้วครับเควินทะลุมาเสาสองรอแล้วเสาสองรอแล้วก็ 3-0 เริ่มโดยดุมบูย่าโอ้โห
ไม่ถึง50วินาทีครับ หลังจาก นกหวีดเริ่มครึ่งหลังครับโอ้โหจริงๆผู้เล่นของเชียงรายเองก็อยู่กันเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับแต่กลายว่า ไม่สามารถที่จะป้องกันประตูนี้ได้ครับ จังหวะแอสซิสต์ของเควินก็ยอดเยี่ยมจริงครับมาตามจุดนัดพบตรงนั้นครับ
เติมใหม่สันติภาพจับยาวไปแล้วยาวไปโดนฉกทีนี้โอ้โหต้องดึงมีตัวเติมมาเควินหาครับเควินหรือว่าจะเลือกอย่างไร เลือกไหลให้กับบดินทร์ทั้งขอสองย้อนมาที่เควินติดเซฟครับโอ้โห โอ้อภิรักษ์ มาดูว่าอภิรักษ์หรือเพื่อนมาช่วยบล็อกได้แค่ 3-0 อยู่ครับ
จากบอลที่เสียตรงกลางสนามครับ ตบกลับมาให้เควินได้ล่อเป้าเลยนะครับจังหวะนี้
วิกเตอร์หรือว่าอภิรักษ์เลยครับ ช่วยกันบล็อก
มุมนี้น่าจะชัดครับ เป็นอภิรักษ์ครับโอ้เซฟแล้วเหมือนจะติดใบหน้าด้วยนะครับ
อ๋ออภิรักษ์กับเซฟ เควินเลือกมาเสาแรกเปลี่ยนทางโอ้โห 4-0 ครับโดยทางโนโบรุโอ้โหลูกนี้เฉียบขาดมากครับ
โอ้โห ไปไกลเลยครับสกอร์ที่แพทสเตเดียมครับ ดูประตูนี้กันครับ โอ้โหจังหวะเทค ไปมันศีรษะจริงๆนะครับ วินยังตุนนะครับที่วิ่งตามมาไม่ทัน สันติภาพเองก็ออกมา
เลือกมาทางเสาสองได้ย้อนอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โหโดนเสากระดอนออกมาเคลียร์ได้ของทางฝั่งสิงห์เชียงราย
ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหหมดสิทธิ์ไปแล้วครับอภิรักษ์ เบื้องต้นนี่ส่ง2 ศูนย์หน้าลงมาก่อน
ได้ซัดเลยครับลงมาของทางฝั่งโรดิกินโย แต่เตะมุมแล้วครับ อาสนาวี ให้ประกรณ์โดนเกี่ยวได้ครับเสียบอยกับฝั่งของสิงห์เชียงราย ไปแย่งตรงนี้เสียไม่ฟาวด้วยอาสนาวีไหลมาให้จอดจอก็ 5-0 แล้วโดยทางพีรดลคำรัศมีแล้วครับโอ้โห
โอ้โหนี่เป็นการเปิดตัวต่อหน้าแฟนๆที่สวยสดงดงามจริงๆครับพีระดล สิ่งน่าสนใจคือจังหวะนี้ครับ จังหวะของอัสนาวี ไป แย่งบอลตรงนี้มาได้ครับโอ้แล้วพอถึงจุดตรงนี้ไหลมานี่ไม่มีพลาดแน่ๆนะครับจ่อๆขนาดนี้โอ้ที่เป็นโรดิกินโญ่นะครับที่ไปเสียบอล
ประกรณ์ พยายามจะแหวกได้เลยครับประกรณ์เจอรุมอยู่ คลองมาได้เปิดมาให้เปลี่ยนทางโอ้โห 6-0 แล้วโดยทาง โมต้า เอาจนได้ก็โมต้า
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ ประตูที่6ในเกมนี้มาออกที่ฝั่งเจ้าบ้านครับอะไรต่างๆหลุดไปหมดแล้วนะครับ หยอดมานี่มงแบบไม่มีสิทธิ์ที่จะรับจริงๆครับอภิรักษ์ ไป ตกลง ระหว่างคู่ของอติคุณ
คนโขกอย่างวิลเลนโมต้าเนี่ยไม่ล้ำแล้วครับเพียงแต่ว่า วิถีของบอลเนี่ยมันจะให้ ดูย่ามีส่วน การมองของผู้รักษาประตูหรือไม่ อย่างนี้ไม่ได้
โอ้
นะครับล้ำหน้า ก็มีส่วนในการเล่นนะครับ อิทูเฟีย นัดแรกจะโดนน้องใหม่นำไปก่อนแต่ก็ เอาคืนได้หมดตรงนี้ธนวัฒน์มาเล่นกับโรดิกินโยโดนดักได้อาซวีเล่นสั้นไหมอาจจะฉกได้ ฉกมาแล้วจะไปได้ซัดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบว่าโรดิกินโยว่ามีทางอรุชาเติมมาด้วยนะครับ
จังหวะลุยของอรุชานะครับบอลมาเข้าทางของ โรดิกินโยพอดี ตะลุยหนีอัสนาวีมาได้ครับ ยิงลูกนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่
เลือกมาได้โขกนั่นถอยมาโขกก็เลยโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับคุมทิศทางไม่ได้
ฉีกหนีการประกบมาได้นะครับทางด้านของอิรฟาน แล้วก็ทิ้งตัวหม่งลูกนี้บอลมันหลุดกรอบออกไป
มาริมเส้นปิยพล ลึกลูกนี้ก็ วรวุฒิเสียเตะมุมแล้วครับ พอย้อยเข้ามากลางนี่โขกนี้ก็เคลียร์ได้ครับโอ้โหวิกเตอร์ยังไม่พ้นนะครับได้ใหม่ธนวัฒน์ยัดเข้ามาแล้วตีไข่แตกได้ของทางสิงห์เชียงรายนะครับโอ้โห หรือว่าเป็นปิยพล หรือว่าชินวัฒน์นะครับ นี่น่าคือ 1-5 ที่สิงห์เชียงราย
รูปเกมแล้วก็สกอร์ที่โดนหนีห่าง ดูครับว่าจังหวะสุดท้ายเป็นใคร
เป็นปิยพล
ปิยพลครับโอ้โห จังหวะยิงยัดอัดเข้ามาของธนวัฒน์นะครับ
ทางสิงห์เชียงราย แล้วก็จบเกมเป็นว่าการท่าเรือทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของสิงห์เชียงรายไป5-1นะครับพวกเขานำก่อน5-0เลยครับจากบดินทร์ผาลา ลอนซาดาดุมบูย่า2ประตูโนบุรุชิมุระแล้วก็พิรดลฉ่ำรัศมีครับ ส่วนทางฝั่งเชียงรายครับตีไข่แตกได้จากปิยพลผานิชกุลครับ